มา อยู่กับผมช่องนุ๊กดั้มซิ่งครับ มา คืออยู่ท่านี้บาดนี้ เฟืองเร็วครับ เฟืองเร็ว Isuzu FR 210 เฟืองเร็ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ จะเทมุมไหนครับ จะมีช่วงหนืดๆอยู่นะครับ นี่ครับ ช่วงหนืดๆนะครับ ดู ถอยต้องถอยแบบ โอ้ ถอยฝีมือเถอะวะ โอ้ ถอยฝีมืออยู่ ถอยต้องถอยแบบเอวอ่อนนะครับ ไม่ล็อกลูก ถ้าล็อกลูกถอยไม่ได้นะครับ โอ้ ถอยฝีมือแท้ มาดูวิธีถอยนะครับ วิธีถอยเอวอ่อนหน่อยนะครับ มันต้องได้โยกนิดนึงนะครับ ตัวนี้เป็นเฟืองเร็วนะครับเพื่อนๆ มา เจ้าเก่าเจ้าเดิมก็ถ่ายมาให้ดูหลายสิบครั้งแล้วครับ มาดูวันนี้ โอ้ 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 ลมว่ะ โอ้ โอ้ โอ้โหโห โอ้ ลมเพื่อน โอ้ เฟืองเร็วอ่ะ เฟืองเร็วดันอ่ะ ดันนะครับ ตอนนี้ดันนะครับ ดูครับ ขนาดหนืดๆนะครับเนี่ย ทางหนืดนะครับ อันนี้ก็น่าจะได้ประมาณ 26 ตัน 5 แล้วนะครับ รถคันนี้ ตั้งแต่เนื้อของนะครับ โอ้ ไม่ไปครับ เออ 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 เอาดับกระหม่อง ป๊าด กว่ามาแก รุ่นนี้เสียงเกียร์เหมือนกลองแต๊กครับเพื่อนๆ เสียงเกียร์เหมือนตีกลอง น่าจะเป็นลูกปืนคลัตช์นะครับ ผมสันนิษฐานนะครับ สันนิษฐานว่าเฉยๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยกองหนึ่งน่าจะใหญ่กว่า 10 ล้อนะครับ <coughs> ใส่ได้ 15 ตันครับตัวนี้ ตั้งแต่ตัวลูกนะครับ เนื้อของ 16 ตัน ประมาณ 16 ตันนะครับ ตัวแม่เนี่ยประมาณ 10 ตันครับ อันนี้ก็อู่โชคชัยนะครับ ตอนนี้ก็ ดีทุกอย่างนะครับ แต่ว่าเสียเปรียบอย่างเดียวเรื่องน้ำหนักนะครับ น้ำหนักเยอะกว่าเพื่อนนะครับ ขนาดรถ 6 ล้อตอนเดียวก็ โอ้ 26 ตัน 5 โอ้ บอกแล้ว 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 เดี๋ยวค่อยราคา เดี๋ยวค่อยราคา เด้
26 ตัน 5
อันนี้ 26 ตัน 5 นะครับ อ๋อ นี่ครับเพื่อนๆ นี่เนาะ ใช่เหรอ 26 ตัน 520 โอ้
แบกน้ำหนักเกิน สบาย
ตั้งแต่เนื้อของนะ <laughs> ตัวนี้ถ้าแบบ น้ำหนักรวมเขาให้ 37 ตันครับ แต่ว่าถ้าเกินแบบนิดๆหน่อยๆ แบบไม่เกิน ไม่ถึง 300 กิโลเนี่ย เขาได้ครับ แบบเราไม่เจตนาครับ เขาปล่อยนะครับ ไม่ใช่ว่าปุ๊บ เกินปั๊บ เขาจะจับเลย ไม่ใช่นะครับ เขาก็ยังใจดีอยู่นะครับ ให้เราแบบไม่เกินเท่านั้นเท่านี้นะครับ แบบถ้าเกินเยอะ มันก็แบบเจตนานะครับ แต่ว่าถ้าเราเกินนิดๆหน่อยๆ ก็เขาก็ปล่อยผ่านครับ ก็ไม่เป็นไรครับ คันนี้ก็เกินมาน่าจะประมาณสัก 200 กิโล ก็ขึ้นตาชั่งใหญ่ก็ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าอนุโลมนะครับ มาดูแม่เดี่ยวเทบ้านครับ อันนี้ดูกองตัวลูกนะครับ 15 ประมาณ 15-16 ตัน มาดูกองของตัวแม่นะครับ ว่าจะเยอะกว่ากันเท่าไหร่นะครับ หรือว่าอะไรยังไงนะครับ ขนาดตัวแม่ก็จะหนัก สองราวก็จะหนักประมาณ 5 ตัน 3 5 ตัน 3 5 ตัน 4 5 ตัน 2 5 ตัน 3 5 ตัน 4 ประมาณนี้ครับ ของโชคชัยนะครับ แต่ว่าของสามมิตรเราจะเบากว่านี้มาก ได้ของเนื้อของเยอะนะครับ โอ้ อ้วนแหละ ได้ของเกือบเท่ากันกับ10ล้อครับ แต่ว่าได้เรื่องประหยัดน้ำมัน จะได้เปรียบเรื่องประหยัดน้ำมันนะครับ เรื่องเสียเปรียบก็คือมัน เอา ก็เหลือยกล้อ มันก็คือเข้าหน้างานยากนะครับ ขนาด6ล้อนะครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็มีอะไร มานำเสนอให้ได้เพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ